สวัสดีครับ วันนี้มีความยินดีมากเลยนะครับ ได้รับจดหมาย Google AdSense นะครับ ก็คือรหัส pin จาก Google นั่นเองนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้รับแจ้งจากทาง YouTube นะครับ ว่าจะส่งรหัส pin มาให้วันที่ วันที่สอง วันที่สอง มีนาหกสี่นะครับ ผ่านไป สิบห้า วันนะครับ จดหมายก็มาถึงบ้านนะครับ วันนี้เราจะมากรอกรหัส pin ลงใน Google AdSense ดูนะครับ ว่าจะสามารถทำได้อย่างราบรื่นหรือไม่นะครับ หรือจะติดขัดปัญหาอะไร นี่คือหน้าตาของซองจดหมายนะครับ ที่คนทำช่อง YouTube รอคอยกันทุกคนนะครับ เพราะว่ามันจะโอนเงินได้ก็ต้องมีรหัส pin ที่อยู่ในซองนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ตัดด้านข้างออกก่อนนะครับ ตัดด้านข้างออกก่อน อ๋อ ให้ตัดสองด้านนี้ออกก่อน แนวทำไหน ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ฉีกตัดที่เป็นรอยปรุอะ
เป็นความตื่นเต้นและดีใจของคนทำช่อง YouTube นะครับ นี่คือหน้าตาจดหมายที่เขาส่งมาให้นะครับ จะบอกว่าหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลวงเล็บ pin ใน Google AdSense ของคุณนะครับ แล้วก็จะบอกขั้นตอนว่าต้องให้ดำเนินการอย่างไรนะครับ ในการนำ pin หกตัวนี้เพื่อที่จะไปปลดล็อกการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดำเนินการในคอมพิวเตอร์ พี ซี กันดูนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิด Google AdSense ในคอม พี ซี แล้วนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะมีหน้าต่างตรงส่วนที่ให้ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณนะครับ ซึ่งก็คือเรารอจดหมายจาก Google AdSense นะครับ ที่ส่งรหัส pin มา หก หลักนะครับ มาถึงบ้านเราทางไปรษณีย์ เมื่อเราฉีกซองออกมาดูนะครับ เราก็จะเจอตัวเลข หก ตัวนะครับ เมื่อเรามีตัวเลข หก ตัวนี้แล้วเราก็จะมากดปุ่มยืนยันตรงบริเวณนี้นะครับ ลองทำกันเลย กดยืนยัน แล้วเราก็ คีย์ pin ตามจดหมายที่เราได้มานะครับ หลังจากนั้นเราก็กดส่ง เมื่อเราคีย์ pin ถูกต้องนะครับเขาก็จะขึ้นข้อความว่า pin ถูกต้อง นะครับแล้วก็มี ตัวหนังสือสีเขียวนะครับผ่านมา ก็เป็นอันว่าเราปลดล็อกในเรื่องของที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เลือกบัญชีที่เราจะรับเงินจาก Google AdSense นะครับ มากดที่การชำระเงิน ตรงส่วนที่เป็นรูปบัญชีธนาคารนะครับช่องทางการ รับชำระเงินของคุณ นะครับ เราก็เพิ่มวิธีการชำระเงินได้เลย ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมชื่อธนาคารที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ Swift Code ของธนาคาร ดังกล่าวนะครับ แล้วก็หมายเลขบัญชีของเรา สำหรับที่จะโอนเงินเข้ามานะครับ ตามที่ดูคลิปของหลายๆท่านบอกว่ารหัสผู้รับเงินเราไม่ต้องกรอกนะครับ ชื่อในบัญชีธนาคารอันนี้ให้เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดู ป้อนชื่อนามสกุลของคุณตามที่แสดงในรายการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคารนะครับเราก็ไป search Google ตามคำแนะนำนะครับ โดย search คำว่า Swift Code ธนาคารที่เราต้องการนะครับแล้วก็ก๊อปชื่อธนาคาร ไปวางได้เลย Swift Big นะครับ ก็คือ ตัว Swift Code นั่นเอง จะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นตัวย่อของธนาคาร รหัสการโอนเงิน หลังจากนั้นก็พิมพ์เลขบัญชีธนาคารเราลงไปสองรอบนะครับ กดบันทึก โอนเงินผ่านธนาคารไปยังบัญชีธนาคาร โอเค การชำระเงินแก่คุณถูกระงับไว้เนื่องจากคุณยังไม่ได้ยืนยันที่อยู่ของคุณ ลองรีเฟรชดูนะครับ อ่า ข้อความสีแดงข้างบนหายไปแล้วนะครับ รอให้ครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เราก็จะลองมาโอนเงินกันดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ